สวัสดีค่ะ วันนี้เจอคุณยายอีกหนึ่งคลิปนะคะ พอดีเลยวันนี้คุณยายจะทำปุ๋ยสดรดต้นไม้ คุณยายจะเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่า ปุ๋ยสดคืออะไร เราเคยได้ยินแต่ว่าปุ๋ยหมัก ปุ๋ยพืชสดก็คือไถกลบดินหญ้าใช่ไหมคะ ไถกลบลงไปหญ้าก็จะเป็น <coughs> ต้นถั่วบ้างอะไรประมาณนี้ หรือนอกจากถั่วก็เป็นพวกหญ้าที่มันขึ้นตามผิวดินนะคะ พวกวัชพืชที่เราไถแล้วก็กลบมันลงไปให้มันตายแล้วก็เน่าอยู่ในดินนะคะ นั่นเขาเรียกว่าปุ๋ยพืชสดนะคะ ทีนี้คุณยายก็ปลูกต้นไม้มาเยอะค่ะ ก็ใช้ทั้งปุ๋ยคอก ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ แล้วก็ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ทำเองนะคะ จุลินทรีย์เจ้าปลวกนี่ชอบทำมากเลยค่ะ แล้วทีนี้ปีกลายนี้คุณยายก็เลยทดลองปุ๋ยสด เพราะว่าประมาณ 4-5 ปีมาแล้วเนี่ย คุณยายคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ ต้นไม้เนี่ย สมัยดึกดำบรรพ์สมัยโบราณเนี่ย เขาจะเอาน้ำคาวปลา น้ำล้างเลือดปลานะคะ เขาจะไปรดต้นผักสวนครัวเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ ต้นโหระพา แมงลัก พวกนี้นะคะ โดยเฉพาะต้นพริก พริกแล้วก็มะเขือ เอาน้ำคาวปลาเนี่ยรดลงไปเนี่ย ไม่เกิน 2 วันค่ะ แตกยอดใหม่ขึ้นมา มันเลยค่ะ เลื่อมเป็นมันเลย ยอด ชอบมากนะ คุณยายเห็นคุณย่าเขาทำ ทีนี้คุณยายก็เลยมานึกตอนที่คุณยายปลูกองุ่น องุ่นก็ถ้าใส่แต่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยวิทยาศาสตร์เนี่ย เขาก็รู้สึกว่างามได้ไม่นานเนาะ คุณยายก็เลยนึกไปถึงสมัยคุณย่าทำ แล้วคุณยายก็เลยเอาถังเนี่ยไปขอน้ำล้างปลาเลือดปลาที่ตลาดสดใกล้ๆบ้านเองค่ะ คุณยายก็ไปขอมาถังหนึ่งแล้วก็มาลดโคนต้นองุ่น มีองุ่นอยู่ 3 ต้น คุณยายก็ลดลงไปแค่ต้นเดียว เพื่อคุณยายก็เสี่ยงหน่อยว่า เอ๊ะ มันจะตายไหม เมื่อก่อนนี้เห็นคุณย่าทวดนี่ลดต้นพริกมะเขือนี่ไม่ตายเลยค่ะ เขียวงามทุกต้นเลย คุณยายก็เลยว่า เอ๊ะ มันจะถูกกันไหมกับต้นองุ่น คุณยายก็เลยรดลงไป น้ำล้างปลาเนี่ยที่เป็นน้ำคาวปลานะคะ ที่มันเป็นปนเลือดปนน้ำอยู่เนี่ยเทลงไปหมดถังเล็กๆเลย แล้วก็คอยดู5 วันต่อมา ปรากฏว่า ยอดเขาจะผลิยอดออกมานะคะ 5 ถึง 7 วันเนี่ย ต่างกับต้นที่ไม่ได้รด ต้นที่รดน้ำคาวปลาจะแตกยอดออกเป็นสีแดงๆเรื่อยๆ เป็นใบซึ่งมันเลยค่ะ เป็นยอดมันเลย แล้วก็ยอดก็อุดมสมบูรณ์อ้วน ต้นที่ไม่ได้ใส่ซึ่งใส่ปุ๋ยคอกอะไรธรรมดา เขาก็ไม่ได้งอกงามให้เห็นมากมายอย่างนั้นนะคะ คุณยายก็เลยไปขอเข้ามานะคะ พอรู้ว่าอ๋อมันเป็นประโยชน์กับพืชนี่ น้ำคาวปลา คุณยายก็ไม่ทิ้ง แล้วก็ไปขอเข้ามาอีก ก็มาลด2ต้น ปรากฏว่าโอ้โหงามองุ่นงามมากเลยค่ะ แล้วทีนี้พอคุณยายมาอยู่สวนองุ่นนั้นก็อยู่อีกบ้านหลังหนึ่งในตลาด ทีนี้อันนี้คุณยายอยู่บ้านสวนลูกก็จะเอาปุ๋ยวิทยาศาสตร์มาทิ้งให้ แล้วก็ปุ๋ยขี้วัวใส่ไปแล้วก็เดี๋ยวก็จืด ไม่นานมันก็จืดชืดวันหนึ่งคุณยายก็เลยนั่งนึกไปว่าเอ๊ะ เมื่อก่อนนี้เราเอาน้ำคาวปลา มันงามจริงๆน้ำคาวปลาเนี่ย งามอย่างน่าเหลือเชื่อเลยแตกยอดใหม่ออกมามันอย่างกระทาน้ำมันเลย คุณยายก็เลยนั่งนึกว่าเอ๊ะมันจะเอาอะไรปลาก็ไม่มี เอาอะไรนะที่มันคาวๆสดๆเนี่ย คุณยายก็เลยนึกถึงไข่ พอนึกถึงโอ้มันต้องได้แน่นอนเลย ไข่มันก็บริสุทธิ์มันก็สดสะอาด ว่าแล้วคุณยายก็เอาไข่นี้ต่อยใส่อย่างนี้เลยค่ะ ต่อยใส่ขวดต่อยใส่แค่ฟองเดียวนะคะ ไข่ไก่สีแดงๆอ่ะ ต่อยใส่แล้วก็ผสมน้ำค่ะ ทำแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือไข่1ฟองนะคะนี่ เนี่ยเปลือกก็มีค่ะ คุณยายก็ขยี้เปลือกใส่ด้วย เห็นไหมคะ อันนี้คือ1ฟองไข่ขาวไข่แดงนะคะ ก็เป็นไข่ขาวไข่แดง แล้วก็เดี๋ยวพอน้ำลงไปแล้วก็จะเขย่าอีกทีหนึ่ง อันนี้คือสดนะคะ ปุ๋ยสด <laughs> ในความหมายของคุณยายก็คือไม่ได้ผ่านการหมักการแช่นะคะ ก็เรียกว่าสดจริงๆค่ะ สด 100% ก็ใส่น้ำเข้าไป อันนี้คุณยายจะให้ดูว่าวันนี้เอาไป รดต้นไม้แล้วนะคะ แล้วอีก5 วันเนี่ยคุณยายก็จะ มาถ่ายภาพถ่ายคลิปให้ดู จะเห็นความแตกต่างกันเลยค่ะ ต่างกันจริงๆเลย คุณยายก็จะใส่สักนิดนึงพอสมควร พอแล้ว แค่นี้เอง นี่ค่ะ สดไหมคะ เป็นสีเหมือนน้ำคาวปลา นี่แหละต้นไม้ชอบ น่าอัศจรรย์จังเลยค่ะ คุณยายเคยลงคลิปไปแล้วนะ อันนั้นเป็นการทดลอง พอคุณยายนึกถึงว่าเอาลองไข่สิ เพราะว่าไข่มันคาว มันสด คุณยายก็ผสมน้ำอย่างนี้แหละ แล้วก็ไป ราดรด ตรงรากโคนต้นองุ่น แล้ว7 วันต่อมา แล้วคุณยายก็ถ่ายคลิปตั้งแต่วันแรกก่อนราดปุ๋ยสดนะคะ มันแห้งมากเลยค่ะ ยอดก็ไม่มี พอ7 วันต่อมา โอ้โห ยอดใหม่ออกมานี้ มันอ้วน มันอวบ มันอ้วน มันแดง แล้วก็เป็นมันเลยค่ะ วันนี้คุณยายก็จะเอาไปรดอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่จริงต้นนี้ ลูกสาวก็เอามาปลูก ลูกสาวก็บอกอยู่ว่า ไม่ต้องบำรุงอะไรมาก แต่ว่าแม่อยากบำรุงนะคะ ก็จะทำให้ดูพอเราเอาไข่ผสมกับน้ำ ถ้าสมมติว่าเรามี เราสามารถเพิ่มปุ๋ยอื่นได้ลงไปนะคะ สมมติว่าปุ๋ย อะไรล่ะ ปุ๋ยเม็ดอย่างเงี้ย ใส่ลงไปสักประมาณ 20 เม็ดเนี่ย แล้วก็เขย่า มันก็อาจจะทำให้คุณค่านี่มากยิ่งขึ้น แต่ว่าคุณยายเคยใส่เพียวๆ เฉพาะไข่อย่างเดียวเนี่ย ออกมาเนี่ย โอ้โห เหลือเชื่อเลยค่ะ แล้วพูดแล้วคุณยายก็จะไปรดให้ดูนะจ๊ะ ปกติยอดก็ไม่ค่อยจะสวยนะคะ ยังแห้งๆอยู่ คุณยายก็จะเอารดให้ดูนะคะ นี่คือกอต้นองุ่นนะคะ เขาก็ ยอดเขาก็ยังจะ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ คุณยายก็จะรดให้ดู ก็ไม่ได้ยากค่ะ เพราะเราผสม ไข่กับน้ำเท่านั้นนะคะ แล้วก็รดโคนต้นค่ะ ที่มันมีรากนะคะ ให้เขาได้รับตรงรากเขานี่แหละ ก็มี2ต้นนั้นอีกต้นนึง เดี๋ยวคุณยายไปรดอีกต้นนั้น แต่ว่า นะคะ นั่น แค่นั้นเอง มาดูนะคะ ทีนี้เขาก็จะงามเลย เปลือกไข่ก็ให้เขาลงด้วย ก็เขย่าเอาเปลือกไข่เขาออกมานะคะ เราก็จะได้ปุ๋ยสด รดโคนต้นองุ่นนะ จะงอกงามแล้วก็ผลิดอกออกผลนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คือการทำปุ๋ยสดด้วยไข่สด ไข่ไก่สดๆ ผสมกับน้ำเพียวๆ อย่างเดียว รดต้นไม้ได้ทุกประเภทนะคะ ไม่ว่าต้นไม้ใหญ่หรือไม้เล็ก ลองทำดูนะคะ วันนี้ก็จะให้ความรู้ ซึ่งเคยทำมาแล้ว แล้วก็ได้ผล ให้เพื่อนๆ เอาไปทำดู ไม่ต้องซื้อปุ๋ยตลาดค่ะ สวัสดีค่ะ